รวมมาไรเดอร์ทุกตัวและทุกร่างในเรื่องมาไรเดอร์ดับเบิล ตัวแรกนะครับมาไรเดอร์ดับเบิลนะครับ พลังต่อยอยู่ที่ 2.5 ตัน พลังเตะอยู่ที่ 6 ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ 60 เมตร ความเร็วที่ 100 เมตรต่อ 5.2 วินาทีนะครับ ถ้าไม่ตายนะครับโจ๊กเกอร์เอ็กซ์ตรีมมีพลังโจมตีอยู่ที่ 12 ตันเลยนะครับมาไรเดอร์ดับเบิลคนนี้นะครับแปลงร่างโดยฮิดาริโชทาโร่นะครับและฟิลิปนะครับมาไรเดอร์ดับเบิลไซโคนโจ๊กเกอร์นะครับก็เป็นร่างหลักของมาไรเดอร์ดับเบิลเลยนะครับปรากฏตัวครั้งแรกใน The Movie ของ Kamen Rider All Rider ปะทะไดช็อกเกอร์นะครับเรียกได้ว่าปรากฏตัวมาครั้งแรกก็โชว์เทพเลยนะครับตบชาโดมูนทีเดียวคนอื่นสู้แทบตายแต่ว่าดับเบิลโผล่มาทีตบชาโดมูนกระเด็นเลยนะครับมาไรเดอร์ดับเบิลร่างไซโคนโจ๊กเกอร์นะครับถือว่าเป็นร่างที่สมดุลที่สุดของมาไรเดอร์ดับเบิลนะครับร่างนี้ก็จะเน้นความเร็วและความพลิ้วไหวนะครับ
サイクロンジョーカー。เอาละ นับความผิดของตัวเองไว้ซะ
ต่อไปนะครับมาไรเดอร์ดับเบิลไซโคนโจ๊กเกอร์นะครับสำหรับไซโคนโจ๊กเกอร์ร่างนี้นะครับก็จะเหมือนไซโคนโจ๊กเกอร์ร่างปกติเลยนะครับค่าพลังอะไรก็เท่ากันเลยนะครับแต่ว่าคนแปลงร่างนะครับก็จะเปลี่ยนจากโชทาโร่เป็นนารุมิอากิโกะนะครับก็แปลงร่างคู่กับฟิลิปเหมือนเดิมนะครับแต่ตอนหลังเนี่ยนารุมิอากิโกะนะครับก็เปลี่ยนนามสกุลเป็นเทรุอิอากิโกะนะครับเพราะว่าได้แต่งงานกับเทรุอิริวนะครับร่างนี้นะครับอากิโกะได้แปลงร่างในความฝันเท่านั้นนะครับ
เอาละ นับความผิดของตัวเองไว้ซะ เฮ้ยพวกเราไปจะได้
ต่อไปนะครับมาไรเดอร์ดับเบิลไซโคนเมทัลนะครับพลังต่อยอยู่ที่ 3.5 ตัน พลังเตะอยู่ที่ 7 ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ 37 เมตร ความเร็วที่ 100 เมตรต่อ 9.5 วินาทีนะครับ ท่าไม้ตายเมทัลทวิตเตอร์มีพลังโจมตีอยู่ที่ 25 ตันนะครับร่างไซโคนเมทัลนะครับจะมีอาวุธเป็นเมทัลชาร์ปนะครับเมื่อใช้เมทัลชาร์ปเหวี่ยงฟาดฟันศัตรูนะครับก็จะทำให้เกิดสายลมช่วยในการโจมตีนะครับพลังโจมตีพลังเจาะของไซโคนเมทัลนะครับก็จะเบากว่าของฮีทเมทัลนะครับแต่ร่างไซโคนเมทัลนะครับก็จะกระโดดสูงกว่าร่างฮีทเมทัลนะครับร่างไซโคนเมทัลนะครับปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 3 นะครับ ต่อไปนะครับมาไรเดอร์ดับเบิลไซโคนทิกเกอร์นะครับ พลังต่อยอยู่ที่ 1.7 ตัน พลังเตะอยู่ที่ 3 ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ 46 เมตร ความเร็วที่ 100 เมตรต่อ 7.2 วินาทีนะครับ ฝั่งของไซโคนก็จะเป็นสายลมนะครับ ฝั่งของทิกเกอร์ก็จะเป็นปืนนะครับ เมื่อมาไรเดอร์ดับเบิลโจมตีนะครับ ก็จะสร้างกระสุนลมอัดอากาศขึ้นมานะครับ กระสุนของร่างไซโคนโจ๊กเกอร์นะครับจะมีระยะการยิงที่กว้างกว่า และมีความแม่นยำมากกว่าร่างลูน่าทิกเกอร์นะครับ มีท่าไม้ตายคือทิกเกอร์แอโร่บัสเตอร์นะครับ และก็ทิกเกอร์สตอมบอมนะครับ ร่างนี้นะครับปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 5 นะครับ
ขึ้นบกกันได้นะ เจ้าสัตว์ประหลาดกุ้ง
ต่อไปนะครับมาไรเดอร์ดับเบิลร่างฮีทโจ๊กเกอร์นะครับ พลังต่อยอยู่ที่ 15 ตัน พลังเตะอยู่ที่ 5.5 ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ 49 เมตร ความเร็วที่ 100 เมตรต่อ 6.5 วินาทีนะครับ ท่าไม้ตายโจ๊กเกอร์แกนเน็ตนะครับ มีพลังโจมตีอยู่ที่ 15 ตันนะครับ ร่างนี้นะครับฝั่ง Heat Memory นะครับสามารถใช้การโจมตีเป็นรูปแบบไฟได้นะครับ เช่นหมัดไฟและลูกเตะไฟอะไรประมาณนี้นะครับ ร่างฮีทโจ๊กเกอร์นะครับแสดงถึงพลังต่อยพลังเตะที่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่มีความเร็วที่ช้าลง และกระโดดได้ต่ำกว่าร่างไซโคลนโจ๊กเกอร์นะครับ ท่าไม้ตายท่าแรกนะครับโจ๊กเกอร์เกเน็ตนะครับ ท่าไม้ตายที่2นะครับโจ๊กเกอร์แบ็กดาฟนะครับ ร่างนี้นะครับปรากฏตัวครั้งแรกใน All Rider ปะทะไดช็อกเกอร์นะครับ ส่วนในซีรีส์นะครับปรากฏตัวในตอนที่2นะครับ
เอาละนับความผิดของตัวเองไว้ซะ
ต่อไปนะครับมาไรเดอร์ดับเบิลฮีทเมทัลนะครับ พลังต่อยอยู่ที่ 6 ตัน พลังเตะอยู่ที่ 9 ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ 25 เมตร ความเร็วที่ 100 เมตรต่อ 11 วินาทีนะครับ ท่าไม้ตายนะครับเมทัลแบนดิ้งนะครับ มีพลังโจมตีอยู่ที่ 30 ตันนะครับ ร่างนี้นะครับ damage ในการโจมตีของมาไรเดอร์ดับเบิลจะเพิ่มขึ้นนะครับ โดยการใช้เมทัลชาร์ปคู่กับพลังไฟของฮีทนะครับ ร่างนี้นะครับถือว่าแข็งแกร่งที่สุดและช้าที่สุดในทั้ง 9 รูปแบบนะครับ เนื่องจากความเร็วและน้ำหนักในการวิ่ง และส่วนสูงในการกระโดดนั้นอ่อนแอกว่ารูปแบบเมทัลทั้ง 2 แบบที่ผ่านมานะครับ ร่างนี้นะครับปรากฏตัวครั้งแรกใน All Rider ปะทะไดช็อกเกอร์นะครับ ส่วนในซีรีส์นะครับปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 2 นะครับ ต่อไปนะครับมาไรเดอร์ดับเบิลฮีททริกเกอร์นะครับ พลังต่อยอยู่ที่ 3 ตัน พลังเตะอยู่ที่ 4 ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ 45 เมตร ความเร็วที่ 100 เมตรต่อ 8 วินาทีนะครับ ร่างนี้นะครับกระสุนของฝั่งทริกเกอร์นะครับจะยิงลูกกระสุนไฟออกมานะครับ damage กระสุนของร่างนี้นะครับจะมีความรุนแรงกว่าร่างอื่นเลยนะครับ ท่าไม้ตายของร่างนี้นะครับ ท่าที่1นะครับ Trigger Explosion นะครับ ท่าที่2นะครับ Unnamed Twist Magnum Drive นะครับ ร่างนี้นะครับปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 6 นะครับ
トリガーマキシマムドライブ Trigger Explosion
ต่อไปนะครับมาไรเดอร์ดับเบิลลูน่าโจ๊กเกอร์นะครับ พลังต่อยที่ 2 ตัน พลังเตะอยู่ที่ 4.5 ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ 50 เมตร ความเร็วที่ 100 เมตรต่อ 4 วินาทีนะครับ ท่าไม้ตายโจ๊กเกอร์สเตทมีพลังโจมตีอยู่ที่ 10 ตันนะครับ ร่างนี้นะครับฝั่งลูน่านะครับมีพลังยืดแขนขาได้เหมือนลูฟี่หมวกฟางนะครับ แต่ว่าก็จะมีความอ่อนแอกว่าโจ๊กเกอร์อีก 2 รูปแบบที่เหลือนะครับ แต่ก็จะมีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่เร็วกว่าร่างไซโคลนโจ๊กเกอร์นะครับ ร่างนี้นะครับปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 1 นะครับ
นี่ฟิลิป อย่าเปลี่ยน memory ตามใจชอบสิ
ต่อไปนะครับมาไรเดอร์ดับเบิลลูน่าเมทัลนะครับ พลังต่อยอยู่ที่ 4 ตัน พลังเตะอยู่ที่ 5 ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ 40 เมตร ความเร็วที่ 100 เมตรต่อ 7.6 วินาทีนะครับ ถ้าไม่ตายนะครับเมทัลอิลูชันนะครับ มีพลังโจมตีอยู่ที่ 20 ตันนะครับ ร่างลูน่าเมทัลนะครับ ฝั่งลูน่าเนี่ยก็จะเสริมความยืดหยุ่นให้กับเมทัลนะครับ ก็จะทำให้กระบองเนี่ยมีความยืดหยุ่นได้แล้วฟาดฟันได้เหมือนแส้นะครับ และจะทำให้กระบองน้ำหนักเบาลงและความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ร่างนี้นะครับปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 4 ต่อไปนะครับมาไรเดอร์ดับเบิลลูน่าทิกเกอร์นะครับ พลังต่อยอยู่ที่ 3.5 ตัน พลังเตะอยู่ที่ 4.5 ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ 45 เมตร ความเร็วที่ 100 เมตรต่อ 8.5 วินาทีนะครับ ร่างนี้นะครับฝั่งของทิกเกอร์เนี่ยจะยิงกระสุนเป็นสายฟ้านะครับ และกระสุนสายฟ้าเนี่ยสามารถโค้งติดตามเป้าหมายได้ด้วยนะครับ แต่การยิงเนี่ยจะช้ากว่าทิกเกอร์อีก 2 รูปแบบนะครับ ถ้าไม่ตายนะครับทิกเกอร์ Full Burst นะครับ ร่างนี้นะครับปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 6
マキシマムドライブ トリガー
ต่อไปนะครับมาไรเดอร์ดับเบิลแฟงโจ๊กเกอร์นะครับ พลังต่อยอยู่ที่ 8 ตัน พลังเตะอยู่ที่ 13 ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ 30 เมตร ความเร็วที่ 100 เมตรต่อ 3.2 วินาทีนะครับ ถ้าไม่ตายนะครับแฟงสไตเซอร์นะครับ มีพลังโจมตีอยู่ที่ 45 ตันนะครับ ร่างนี้นะครับก็เป็นร่างรองสุดยอดของมาไรเดอร์ดับเบิลเลยนะครับ ร่างนี้นะครับก็จะมีอาวุธเป็นมีดเซเบอร์นะครับ ก็จะงอกมาตามจุดต่างๆของฝั่งแฟงเมมโมรี่นะครับ แบบแรกนะครับคือ Arm Saber นะครับ แบบที่2นะครับคือ Shoulder Saber นะครับ แบบที่ 3 คือ Maximum Saber นะครับ ร่างนี้นะครับฟิลิปเป็นผู้แปลงร่างนะครับ จริงๆมันก็แปลงร่างกับโชทาโร่ทั้งสองคนแหละ แต่คนแปลงร่างเป็นตัวไรเดอร์จริงๆ ก็คือฟิลิปนะครับ ร่างนี้นะครับปรากฏตัวครั้งแรกใน Kamen Rider X Kamen Rider Double and Decade Movie War 2010 นะครับ ส่วนในซีรีส์เนี่ยปรากฏตัวในตอนที่ 16 นะครับ
อ้าวแล้วก่อนทางโน้นเหรอ
อากิโกะ
ต่อไปนะครับมาไรเดอร์ดับเบิลแฟงเมทัลนะครับ เข้าถึงได้โดยการใช้แฟงเมมโมรี่และเมทัลเมมโมรี่นะครับ ร่างนี้นะครับไม่สามารถใช้พลังของเมทัลชาร์ปได้นะครับ คือใช้กระบองไม่ได้นั่นแหละ แต่พลังของเมทัลเมมโมรี่นะครับกลับปรับปรุงให้ร่างกายของดับเบิลเนี่ยมีเกราะและพละกำลังเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะตอนที่มาไรเดอร์ดับเบิลเปิดใช้งาน Shoulder Fang จะทำให้มีดาบเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่แขนถึงไหล่นะครับ และดาบพวกนั้นจะเคลือบด้วยโลหะ และมาไรเดอร์ดับเบิลไม่สามารถดึง Shoulder Saber ออกมาใช้ได้นะครับ เนื่องจากมันถูกยึดติดไว้กับร่างเขาอย่างหนาแน่น ดังนั้นรูปแบบแฟงเมทัลนะครับ จึงเหมาะสมกับการต่อสู้ระยะประชิดที่สุดนะครับ ท่าไม้ตายของร่างนี้นะครับคือแฟงสเปียร์บูเลตนะครับ ร่างนี้นะครับปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะฟูโตะทันไตตอนที่ 100 นะครับ ต่อไปนะครับมาไรเดอร์ดับเบิลแฟงทิกเกอร์นะครับ เข้าถึงได้โดยการใช้ Fang Memory และ Trigger Memory นะครับ ร่างนี้นะครับฟังก์ชัน Arm Saber นะครับจะถูกเปลี่ยนเป็นธนูนะครับ เช่นเดียวกับ Trigger แบบอื่นๆนะครับ ร่างนี้นะครับก็จะเชี่ยวชาญในการโจมตีระยะไกลนะครับ และดาบที่อยู่บนหมัดของร่างนี้นะครับสามารถสร้างเป็นอาวุธกรงเล็บ และสามารถยิงเป็นกระสุนระยะไกลได้ด้วยนะครับท่านี้นะครับก็จะเรียกว่า Flash Needle นะครับ และท่า Flash Needle นะครับสามารถทำให้คู่ต่อสู้เป็นอัมพาตได้ เพราะว่าเข็มที่ยิงไปนะครับถูกเคลือบด้วยวัสดุอนินทรีย์แบบเดียวกับเกราะชีวภาพของดับเบิลนะครับ ซึ่งสามารถส่งผ่านไปยังฝ่ายตรงข้ามได้ในขณะที่ส่งผ่านสารอนินทรีย์นะครับท่าไม้ตายของร่างนี้นะครับคือแฟงสกูโดนะครับ ร่างนี้นะครับปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะฟูโตะทันไตตอนที่ 100 นะครับ ต่อไปนะครับมาไรเดอร์ดับเบิลไซโคนโจ๊กเกอร์เอ็กซ์ตรีมนะครับ พลังต่อยอยู่ที่ 5 ตัน พลังเตะอยู่ที่ 10 ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ 120 เมตร ความเร็วที่ 100 เมตรต่อ 4 วินาทีนะครับ ท่าไม้ตายนะครับ Double Extreme นะครับ มีพลังโจมตีอยู่ที่ 80 ตันนะครับ ร่างนี้นะครับก็เป็นร่างสุดยอดของมาไรเดอร์ดับเบิลนะครับ เข้าถึงได้โดยการใช้ไซโคนโจ๊กเกอร์ Memory และ Extreme Memory นะครับ ร่างนี้นะครับร่างกายอาจจะไม่แข็งแกร่งเท่าแฟงโจ๊กเกอร์นะครับ แต่ว่าจะมีการป้องกันที่ดีกว่า เพราะว่ามีโล่ป้องกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับร่างนี้เอาเป็นว่ามันแข็งแกร่งกว่าร่างอื่นละกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นร่างสุดยอดนะครับ ท่าไม้ตายแรกนะครับ Double Extreme นะครับท่าไม้ตายที่2นะครับ Double Prism Extreme นะครับท่าไม้ตายที่3นะครับ Prism Break นะครับท่าไม้ตายต่อไปนะครับ Bigger Charge Break นะครับท่าไม้ตายสุดท้ายนะครับ Bigger Final Illusion นะครับร่างไซโคนโจ๊กเกอร์ Extreme นะครับปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 32 นะครับ
Prism Breaker
ต่อไปนะครับมาไรเดอร์ดับเบิลไซโคน Accel Extreme นะครับร่างนี้นะครับไม่ได้ปรากฏตัวมาในซีรีส์นะครับในตอนที่ 43 เนี่ยชาลาวมันพูดถึงเฉยๆนะครับร่างนี้นะครับก็จะแปลงร่างโดยเทรุอิริวและฟิลิปนะครับโดยจะใช้ความโกรธความเกลียดชังของเทรุอิริวนะครับต่อสู้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับแต่ร่างนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าโชทาโร่และฟิลิปเนี่ยได้แสดงให้เห็นว่าไซโคนโจ๊กเกอร์โกเอ็กซ์ตรีมได้รับพลังมาจากความหวังที่พลเมืองฟูโตะมอบให้นะครับและอีกอย่างในซีรีส์เนี่ยเทรุอิริวมันก็ไม่ได้ไปแปลงร่างกับฟิลิปด้วยนะครับแต่บอกตรงๆนะครับร่างนี้ก็เท่อยู่นะครับและร่างไซโคน Accel Extreme นะครับได้ปรากฏตัวใน Kamen Rider Climax Hero OOO นะครับก็จะปรากฏตัวมาในเกมเฉยๆนะครับแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยดาบเนี่ยมันใช้ดาบของ มาไรเดอร์ Accel นะครับก็เท่ไปอีกแบบนะครับ
คู่ของฟิลิปน่ะมีแต่ฮิเดริเท่านั้นแหละ
แบบนั้นก็เป็น double ขั้นสูงสุดไม่ได้ไซโคลนแอ็กเซลเอ็กซ์ตรีม ต้นกำเนิดของพลังนั่นก็คือ ความแค้นอันแรงกล้า
ต่อไปนะครับมาไรเดอร์ดับเบิลไซโคนโจ๊กเกอร์โกเอ็กซ์ตรีมนะครับ พลังต่อยอยู่ที่ไม่จำกัดนะครับ พลังเตะอยู่ที่ไม่จำกัดนะครับ กระโดดสูงอยู่ที่ไม่จำกัดนะครับแหมถือว่าเป็นค่าพลังที่โหดมากนะครับ ร่างนี้นะครับได้รับพลังมาจากความหวังของชาวเมืองฟูโตะนะครับทำให้มาไรเดอร์ดับเบิลไซโคนโจ๊กเกอร์เอ็กซ์ตรีมเนี่ยได้พัฒนาเป็นไซโคนโจ๊กเกอร์โกเอ็กซ์ตรีมนะครับร่างนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นการย้อมนะ แต่ว่ามันเป็นการย้อมที่เท่นะครับ และแม่งมีปีกด้วยยิ่งเฟี้ยวเข้าไปใหญ่นะครับ ร่างนี้นะครับปรากฏตัวครั้งแรกใน Masked Rider Double The Movie Forever ศึกล่าไกอา Memory A to Z นะครับ และก็ปรากฏตัวใน Kamen Rider X Kamen Rider Oath and Double Fight Scout Movie Taisen Call นะครับ และก็ปรากฏตัวในอีก The Movie หนึ่งนะครับ คือ The Movie Kamen Rider X Kamen Rider Wizard and Force Movie War Ultimate นะครับ ปรากฏตัวมาไม่กี่วิหรอกครับ ต่อไปขอมัดรวมเลยนะครับ คือมาไรเดอร์โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์และมาไรเดอร์ไซโคนไซโคนนะครับ พลังต่อยอยู่ที่ 4 ตัน พลังเตะอยู่ที่ 8 ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ 70 เมตร ความเร็วอยู่ที่ 100 เมตรต่อ 7.8 วินาทีนะครับ ถ้าไม่ตายนะครับ Triple Extreme นะครับ มีพลังโจมตีอยู่ที่ 48 ตันนะครับ เมื่อมาไรเดอร์ดีเคใช้การ์ด Final Form Ride ของมาไรเดอร์ดับเบิลนะครับ ก็จะทำให้ฟิลิปกับโชทาโร่นะครับ แยกร่างออกจากกันนะครับทำให้เกิดมาไรเดอร์ไซโคนไซโคนและมาไรเดอร์โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์นะครับ โดยที่ตรงเข็มขัดของมาไรเดอร์ทั้งสองนะครับไกอาเมมโมรี่นะครับ ก็จะเสียบอยู่กับเข็มขัดทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ของโชทาโร่ก็จะเป็นโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์นะครับ ของฟิลิปก็จะเป็นไซโคนไซโคนนะครับ ของมาไรเดอร์ไซโคนไซโคนก็จะพิเศษหน่อยนะครับ จะมีผ้าพันคอ 2 อันติดอยู่ข้างหลังนะครับ
จักจี้หน่อยนะ ไซคโล
โชทาโร่
ジョーカー
ต่อไปนะครับมาไรเดอร์โจ๊กเกอร์นะครับ พลังต่อยอยู่ที่ 1.25 ตัน พลังเตะอยู่ที่ 3 ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ 30 เมตร ความเร็วที่ 100 เมตรต่อ 6.2 วินาทีนะครับ ร่างนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โชทาโร่เป็นคนแปลงร่างคนเดียวนะครับ ปรากฏตัวครั้งแรกใน Kamen Rider Double The Movie Forever ศึกล่าไกอา Memory A to Z นะครับ ส่วนในซีรีส์นะครับ ปรากฏตัวในตอนที่ 49 นะครับ และก็ปรากฏตัวใน Movie War Mega Max ด้วยนะครับ และปรากฏตัวครั้งสุดท้ายใน Heisei Rider ปะทะโชวะไรเดอร์นะครับ
มาสไรเดอร์ โจ๊กเกอร์ เอาละนับความผิด ของพวกนายไว้ซะ
ต่อไปนะครับ Kamen Rider Cyclone นะครับ พลังต่อยอยู่ที่ 1.25 ตัน พลังเตะอยู่ที่ 3 ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ 30 เมตร ความเร็วที่ 100 เมตรต่อ 1 วินาทีนะครับ ร่างนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ฟิลิปเป็นคนแปลงร่างนะครับ ร่างนี้นะครับปรากฏตัวในนิยายของ Kamen Rider Double The One Who Continues After Z นะครับ และปรากฏตัวในเกม Kamen Rider Super Climax Hero นะครับ ส่วนความแตกต่างระหว่างร่างโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์และร่างโจ๊กเกอร์ธรรมดาหรือว่าไซโคนไซโคนหรือไซโคนธรรมดาเนี่ยก็มีจุดที่แตกต่างกันอยู่นะครับ คือร่างไซโคนไซโคนหรือร่างโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เนี่ยมันจะมีเส้นแบ่งกันนะครับ มันจะมีเส้นสีเงินเนี่ยแบ่งผ่ามาตรงกลางนะครับ และเข็มขัดเนี่ยก็จะมีไกอา memory 2อันนะครับ ส่วนร่างโจ๊กเกอร์กับร่างไซโคนเนี่ยมันจะมี memory อันเดียวนะครับ ส่วนเส้นแบ่งครึ่งก็จะเป็นตามสีของแต่ละตัวเลยนะครับ แต่ร่างไซโคนปกติเนี่ยผ้าพันคอจะมีอันเดียวนะครับ แต่ร่างไซโคนไซโคนเนี่ยจะมีผ้าพันคอ 2 อันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับข้อแตกต่าง
แปลงร่าง
ต่อไปนะครับมาไรเดอร์ Accel นะครับ พลังต่อยอยู่ที่ 10 ตัน พลังเตะอยู่ที่ 12 ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ 47 เมตร ความเร็วที่ 100 เมตรต่อ 3 วินาทีนะครับ ถ้าไม่ตายนะครับ Accel Ganser นะครับ มีพลังอยู่ที่ 35 ตันนะครับ ผู้แปลงร่างเป็นมาไรเดอร์ Accel นะครับ คือเทรุอิริวนะครับ ร่างนี้นะครับก็จะเป็นร่างหลักของมาไรเดอร์ Accel เลยนะครับ แปลงร่างโดยการใช้ Accel Memory เสียบเข้ากับ Accel Driver นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ มาไรเดอร์ Accel นะครับ ก็เป็นพระรองใน Kamen Rider Double นะครับ ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 19 นะครับ
แปลง ร่าง เอาละ บิดฝ่ากันไปเลย
ไม่แปลงร่างอ่ะ
อย่ามาตั้งคำถามกับฉัน
ต่อไปนะครับ มาไรเดอร์ Accel Bike Form นะครับ มีความยาวที่ 2.65 เมตรนะครับ มีความกว้างอยู่ที่ 0.82 เมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่ 0.98 เมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 98 กิโลกรัมนะครับ ความเร็วอยู่ที่ 920 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ร่างนี้นะครับก็จะเป็นร่างแปลงของ มาไรเดอร์ Accel ที่แปลงร่างเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ มีท่าไม้ตายเป็น Bike Engine Dasher นะครับ ร่างนี้ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 19 นะครับ ต่อไปนะครับ Accel Gunner นะครับ มีความยาวอยู่ที่ 4 เมตร ความกว้างอยู่ที่ 1.52 เมตร ความสูงอยู่ที่ 1.22 เมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 2,388 กิโลกรัมนะครับ ความเร็วอยู่ที่ 1,070 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มีกำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1,000 แรงม้านะครับ มาไรเดอร์ Accel Bike Form นะครับ สามารถรวมตัวกับ Gunner A นะครับ เพื่อเป็น Revolt Interchange Accel Gunner นะครับ ร่างนี้นะครับก็จะติดอาวุธไกอา Cannon และ Gatling Wheel นะครับ ท่าไม้ตายของร่างนี้นะครับคือ Gunner Full Break นะครับ ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 22 นะครับ
ฝ่ากันไปเลย
ต่อไปนะครับ Accel Spencer และ Accel Boulder นะครับสองแบบฟอร์มนี้นะครับไม่ได้ปรากฏตัวในซีรีส์นะครับ แต่ปรากฏตัวใน toy line เป็นของเล่นนะครับ ต่อไปนะครับ Accel Turbuler นะครับ และก็ยังมี Accel Turbuler Humanoid ด้วยนะครับ อันนี้มันก็แค่แบบครึ่งตัวก็กลายเป็นคนแค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไรมาก มันก็คือร่างเดิมนั่นแหละ เมื่อ Accel Bike Form นะครับ รวมร่างกับ Unit Turbuler นะครับ ก็จะกลายเป็น Accel Turbuler นะครับ ท่าไม้ตายของร่างนี้นะครับ Accel Turbuler Phoenix นะครับ ร่างนี้นะครับปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 46 นะครับ
เส้นชัยของแก คือความสิ้นหวัง
ต่อไปนะครับ Kamen Rider Accel Yellow Signal Version นะครับร่างนี้ก็ไม่น่าจะนับเป็นร่างของ Mask Rider Accel นะครับมันแค่เป็นร่างก่อนที่จะเปลี่ยนร่างเป็นร่างไทออลเฉยๆนะครับแต่ไหนๆผมก็ทำคลิปรวมมาไรเดอร์ทุกตัวและทุกร่างแล้วนะครับก็เอามาแม่งเลยนะครับร่าง Yellow Signal Version นะครับก็จะมีรูปร่างคล้ายกับร่างหลักของ Mask Rider Accel เลยนะครับแต่แค่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ ต่อไปนะครับ Mask Rider Accel Trial นะครับพลังต่อยอยู่ที่ 2.5 ตัน พลังเตะอยู่ที่ 3 ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ 90 เมตร ความเร็วที่ 100 เมตรต่อ 0.27 วินาทีนะครับ แบบฟอร์มนี้นะครับก็เป็นการพัฒนาครั้งแรกของ Mask Rider Accel นะครับร่างนี้นะครับก็จะมีความเร็วมากกว่าร่างปกติของ Mask Rider Accel นะครับแต่พลังโจมตีและความแข็งแกร่งจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ความเร็วของร่างนี้ก็ยังมากพอที่จะกลบจุดอ่อนในจุดนั้นนะครับเมื่อ Mask Rider Accel Trial นะครับใช้ Maximum Drive จะสามารถใช้งานร่างนี้ได้อีก 10 วิเท่านั้น ก่อนที่จะถูกบังคับให้กลับคืนสู่ร่างมนุษย์ แต่การแปลงร่างจะยังคงอยู่หาก Trial Maximum Drive สำเร็จก่อนครบ 10 วินะครับท่าไม้ตายของร่างนี้นะครับคือ Machine Gun Spike นะครับส่วนท่าไม้ตายท่าที่2นะครับคือ Machine Gun Slasher นะครับร่างนี้นะครับปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 36 นะครับ
9.8 วินาที นั่นแหละคือเวลาแห่งความสิ้นหวังของแก
ต่อไปนะครับ Accel Booster นะครับพลังต่ออยู่ที่ 5 ตัน พลังเตะอยู่ที่ 10 ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ 15,000 เมตรนะครับก็คือมันบินได้นั่นแหละ ความเร็วที่ 100 เมตรต่อ 5 วินาทีนะครับร่างนี้นะครับก็เป็นรูปแบบพัฒนาครั้งที่ 2 ของ Kamen Rider Accel นะครับร่างนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับสามารถบินได้แล้วก็มีความคล่องแคล่วคล่องตัวที่มากขึ้นนะครับท่าไม้ตายของร่างนี้คือ Booster Slasher นะครับร่างนี้นะครับปรากฏตัวใน Kamen Rider Double Return Kamen Rider Accel Movie War Ultimatum นะครับ
ブースターエンジンマキシマムドライブ。
ต่อไปนะครับ Mask Rider Skull Crystal Form นะครับผมขอเรียก Mask Rider Skull แล้วกันนะครับพอดีผมถนัดแบบนี้นะครับสำหรับ Mask Rider Skull Crystal Form นะครับค่าพลังอะไรก็ไม่มีบอกเลยนะครับรูปแบบนี้นะครับเป็นรูปแบบที่ไม่สมบูรณ์ของ Mask Rider Skull นะครับรูปแบบนี้นะครับตรงหัวนะครับจะไม่มีรอยแตกนะครับและรูปแบบนี้นะครับสามารถโจมตีได้โดยการปล่อยพลังงานออกจากหน้าอกของเขานะครับเป็นพลังงานรูปทรงหัวกะโหลกนะครับสามารถไปกัดคู่ต่อสู้ได้แค่นั้นเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Mask Rider Skull นะครับไม่มีอะไรมากนะครับร่างนี้นะครับปรากฏตัวใน Kamen Rider X Kamen Rider OOO and Double Fight Skull Movie War Call นะครับ
เฮ้ย โอ้ย
นี่คือร่างของเราเหรอ
ต่อไปนะครับ Kamen Rider Skull ร่างสมบูรณ์นะครับ พลังต่อยอยู่ที่ 2 ตัน พลังเตะอยู่ที่ 6.5 ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ 45 เมตร ความเร็วอยู่ที่ 100 เมตรต่อ 6.3 วินาทีนะครับ ด้วยการใช้ Lost Driver กับ Skull Memory นะครับทำให้นารุมิโซกิจินะครับแปลงร่างเป็น Kamen Rider Skull ได้นะครับมาไรเดอร์สเกลก็ไม่มีอะไรมากนะครับ บอกได้คำเดียวคือเท่โคตรๆนะครับ
โคตรเท่
ในซีรีส์นี่แทบไม่มีปรากฏเลยนะครับ มีแต่พูดถึงเฉยๆนะครับ ส่วนมากจะไปปรากฏตัวใน The Movie มากกว่า และในบรรดามาไรเดอร์ทั้งหมดในเรื่องมาไรเดอร์ดับเบิลเนี่ย ผมชอบมาไรเดอร์สเกลสุดแล้วนะ คือชอบมากกว่า Eternal อีก Eternal สำหรับผมแม่งยังไม่เท่เท่าสเกลอะแต่อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แม่งเท่สุดๆอะไรเดอร์อะไรมาแม่งสวมหมวกโคตรเฟี้ยวเลย ร่างสมบูรณ์ของมาไรเดอร์สเกลนะครับก็จะมีหมวกเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็มีรอยแตกตรงหน้าผากนะครับ แตกเป็นสายฟ้ารูปตัว S นะครับมาไรเดอร์สเกลนะครับก็ปรากฏตัวใน Kamen Rider X Kamen Rider Double and Decade Movie War 2010 นะครับ และก็ปรากฏตัวใน Kamen Rider X Kamen Rider Oath and Double Fight Skull Movie War Core นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆมันมีปรากฏตัวเยอะกว่านี้นะครับ
นายก็จงนับความผิดของตัวเองซะ
マキシマムドライブ。
เฮ้ย
ต่อไปนะครับมาไรเดอร์ Eternal Red Fail นะครับ แปลงร่างโดยคาซูจุนนะครับ ไอคนนี้นะครับมันคือยูโทเปียนโดพันนะครับ บอกเลยนะครับ ตอนที่มันเป็นโดพันเนี่ย เก่งกว่าตอนที่มันเป็นมาไรเดอร์เอเทอร์นอลอีกนะครับมาไรเดอร์เอเทอร์นอลเรดเฟลนะครับร่างนี้นะครับก็เป็นร่างที่ไม่สมบูรณ์ของมาไรเดอร์เอเทอร์นอลนะครับ ส่วนค่าพลังของ Eternal Red Fail ก็ไม่มีบอกเลยนะครับ ร่างนี้นะครับปรากฏตัวใน Kamen Rider Double Return Kamen Rider Eternal นะครับ
エタエタ
ต่อไปนะครับ มาไรเดอร์ Eternal Blue Flare นะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะอ่านว่าแฟร์หรืออ่านว่าเฟลอะเลยอ่านแม่งทั้งสองแบบเลยนะครับมาไรเดอร์ Eternal Blue Flare นะครับ แปลงร่างโดยไดโดคัตสึมินะครับ บอกเลยนะครับ คนที่แปลงร่างเป็น Eternal ต้องคนนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะโหด มีพลังต่อยอยู่ที่ 7 ตัน พลังเตะอยู่ที่ 12 ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ 150 เมตร ความเร็วที่ 100 เมตรต่อ 3 วินาทีนะครับ ร่างนี้นะครับก็เป็นร่างสมบูรณ์ของมาไรเดอร์ Eternal นะครับ หน้ากากของเขานะครับมีลักษณะคล้ายกับนกฮูก ตรงส่วนของดวงตานะครับมีสัญลักษณ์คล้ายกับ Infinity และส่วนชุดสูทคล้ายกับหน่วยคอมมานโดนะครับ แม้ว่า Eternal นะครับจะมีค่าพลังที่ต่ำกว่ามาไรเดอร์ที่ปรากฏในเรื่องมาไรเดอร์ GO นะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือเขาสามารถได้เปรียบเมื่อต่อสู้กับมาไรเดอร์อัลควาและมาไรเดอร์ GO ในร่าง Trinity นะครับ ถึงจะเป็นช่วงสั้นๆก็ตาม จึงเป็นไปได้ว่าสถานะค่าพลังของมาไรเดอร์ Eternal อาจจะสูงมากกว่านี้นะครับ และมาไรเดอร์ Eternal ก็ยังมีโหมดสุดท้ายด้วยนะครับ คือ Strength Armament Mode นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าอ่านถูกเปล่านะครับ ให้ยึดตามที่ผมขึ้นไว้เลยนะครับ ร่างนี้นะครับ มาไรเดอร์ Eternal จะใช้ T2 Memory ทั้ง 26 อันนะครับ เพื่อแปลงเป็นโหมดนี้นะครับ ถือว่าเป็นโหมดที่แข็งแกร่งที่สุดของ มาไรเดอร์ Eternal นะครับ บอกเลยนะครับว่าถึกมากนะครับโหมดนี้ ขนาด มาไรเดอร์ Double Cyclone Joker Go Extreme เนี่ย ต้องถีบแม่งเกือบนาทีนะครับกว่าจะตาย ถือว่าเป็นตัวโปรดของใครหลายๆคนเลยนะครับมาไรเดอร์เอเทอร์นอลมาไรเดอร์เอเทอร์นอลนะครับปรากฏตัวใน Kamen Rider Double Return Kamen Rider Eternal นะครับ และก็ Kamen Rider Double Forever A to Z นะครับ และก็ยังปรากฏตัวใน Kamen Rider GO ใน EP ที่ 45 และ EP ที่ 46 นะครับ และก็ยังมาปรากฏตัวใน Kamen Rider Beyond Generation ด้วยนะครับ
エターナル。
มาสไรเดอร์ เอเทอร์นอลเอาละ เชิญลิ้มรสนรกได้เลย
ต่อไปนะครับมาไรเดอร์คอลนะครับ เขาถูกสร้างโดยซาโซริ คานิ เอบิ คอเมดอลนะครับ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นที่กักเก็บจิตสำนึกของเขา ผสานกับ memory นะครับ memory ซึ่งเก็บความทรงจำของมาไรเดอร์ทั้งหมด To Gaia Memory ต้องขอบคุณเทอราโนดอนยัมมี่ที่รวบรวมพวกมันไว้เนื่องจากความทรงจำเหล่านี้ฝังอยู่ในตัวของคอลจึงมีลักษณะหลายอย่างที่คล้ายกับคาเมนไรเดอร์รุ่นก่อนมาไรเดอร์คอลนะครับมีความสูงอยู่ที่ 18 เมตร น้ำหนักอยู่ที่ 7 ตันนะครับ มีพลังต่อยอยู่ที่ 67.4 ตัน พลังเตะอยู่ที่ 84 ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ 98.4 เมตร ความเร็วที่ 100 เมตรต่อ 1 วินาทีนะครับ และมาไรเดอร์คอนะครับยังมีร่าง Bike Stage ด้วยนะครับ มีความเร็วอยู่ที่ 999 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือประมาณ 100 เมตรต่อ 0.36 วินาทีนะครับมาไรเดอร์คอนะครับปรากฏตัวครั้งแรกใน Kamen Rider X Kamen Rider OOO and Double Fight Scout Movie War Call นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับมาไรเดอร์คอนะครับ ก็เป็นมาไรเดอร์ที่ไม่สมประกอบตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นมาไรเดอร์ตัวร้ายด้วยนะครับ
แปลงร่าง ข้าคือ นักรบผู้ต่อสู้เพื่อกลืนกินความมืดในจิตใจ ชื่อข้า มาสไรเดอร์ คอ
ต่อไปนะครับมาไรเดอร์คอลีอิงโฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร่างพัฒนาของมาไรเดอร์คอนะครับ เป็นฟอร์มเพิ่มพลังของมาไรเดอร์คอนะครับ โดยการดูดซับคาเมนไรเดอร์แบ็กและได้รับพลังของเขาไปนะครับ ร่างนี้นะครับปรากฏตัวในเกม Kamen Rider Climax Scramble นะครับ ก็มีรูปร่างเหมือนมาไรเดอร์คอร่างปกติทุกอย่างเลยนะครับ แต่เปลี่ยนจากไฟสีแดงเป็นสีม่วงนะครับ เอาละครับก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปรวมมาไรเดอร์ทุกตัวและทุกร่างในเรื่องมาไรเดอร์ดับเบิลนะครับ ถ้าขาดตกตัวไหนไปหรือว่าอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สนับสนุนช่องเราได้นะครับ QR code อยู่ท้ายคลิปเลยนะครับ ใครอยากได้คลิปอะไรก็ขอกันได้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
เอาละ รับความผิดของตัวเองไว้ซะ